เคยสงสัยกันไหมครับว่าในโลกการลงทุนที่ข้อมูล ข่าวสาร ความเห็นมันเยอะแยะไปหมดทุกวันเนี่ย เราจะหาจุดไหนมายึด เพื่อตัดสินใจดีๆ ได้ยังไง ใช่เลยครับคำถามนี้แหละคือหัวใจของปัญหาเลย การมีข้อมูลมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แถมยังทำให้เราเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า analysis paralysis คือคิดวิเคราะห์เยอะจนตัดสินใจไม่ได้ซะอย่างนั้น แล้วคำตอบมันคืออะไร ไม่ใช่เคล็ดลับหรือสูตรลับอะไรเลยครับ แต่มันคือการมีระบบที่ชัดเจน วันนี้เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวที่มืออาชีพเขาใช้กัน เพื่อเปลี่ยนความวุ่นวายพวกนั้นให้กลายเป็นแผนการลงทุนที่เฉียบคม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าพิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การวิเคราะห์แบบมืออาชีพเนี่ยมันไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจน ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะกันทีละ step เลย โดยจะขอยกเคสของบริษัทที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี อย่าง Palantir มาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆ เอาละครับ มาถึง step แรก แล้วผมว่านะ นี่อาจจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือการทำความเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจครับ ก่อนจะไปแตะตัวเลขอะไรทั้งนั้น เราต้องตอบคำถามพื้นฐานพวกนี้ให้ได้ก่อน คำถามพวกนี้อาจจะฟังดู basic มาก ๆ เลยนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าคำตอบของมันเนี่ยมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับแก่นของธุรกิจเลย อย่างเคสของ Palantir ที่เริ่มต้นจากการทำซอฟต์แวร์ให้หน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐ แล้วค่อยๆ ขยายมาฝั่งเอกชน ซึ่งกลุ่มลูกค้า 2 กลุ่มที่ต่างกันสุดขั้วนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย พอเรามาเจาะดูโครงสร้างรายได้ของ Palantir นะครับ โอ้โห มันบอกเล่าเรื่องราวได้น่าสนใจมากเลย คือรายได้เกินครึ่งเนี่ยมาจากสัญญาระยะยาวกับภาครัฐ ซึ่งตรงนี้มันให้ความมั่นคงใช่ไหมครับ แต่อีกเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากภาคเอกชน ซึ่งเป็นส่วนที่กำลังโตเร็วมาก แล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับหุ้นตัวนี้เลย แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือคู่แข่งตัวจริงของ Palantir เนี่ยไม่ใช่บริษัทซอฟต์แวร์เจ้าอื่นนะครับ แต่มันคือแผนก IT ในบริษัทของลูกค้าเอง คือบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะทำระบบของตัวเองก่อน แล้วก็ไม่สำเร็จสุดท้ายก็ต้องหันมาหา Palantir อยู่ดี ซึ่งนี่แหละครับ มันบอกเราชัดเจนเลยว่าของเขามีดีจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจสำคัญของ step นี้ก็คือ พิมพ์เขียวมันบังคับให้เราต้องหาคูเมืองหรือ moat ให้เจอให้ได้สำหรับ Palantir เนี่ยคูเมืองที่แข็งโป๊กเลยก็คือ switching cost ที่มันสูงมาก ลองคิดภาพตามนะครับ พอองค์กรไหนเอา Palantir เข้าไปเป็นแกนกลางของระบบแล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้เจ้าอื่น โอ้โห แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ โอเค พอเราเข้าใจ story ของธุรกิจภาพใหญ่แล้วนะครับ step ต่อไปก็คือการหาหลักฐานมายืนยันไอเดียของเรา ซึ่งก็คือตัวเลขในงบการเงินนั่นเองครับ เราจะมาเช็คสุขภาพของบริษัทกัน เวลาดูการเติบโตนะครับมืออาชีพเขาไม่ได้มองแค่ว่าเออโตไหม แต่เขาจะมองลึกลงไปอีกขั้น คือหาอัตราเร่งของการเติบโตครับ อย่าง Palantir เนี่ยจะเห็นเลยว่ารายได้มันไม่ได้แค่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะฝั่งธุรกิจในอเมริกา ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ทรงพลังมาก ถัดมาเรามาดูความสามารถในการทำกำไรกันบ้างครับ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่บนลงล่างเลย ที่เขาเรียกกันว่า margin stack นะครับ เราจะเห็นเทรนด์ชัดเลยว่า Palantir เนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการเปลี่ยนรายได้ให้เป็นกำไร จากกำไรขั้นต้นที่สูงอยู่แล้ว ตอนนี้กำไรจากการดำเนินงานกับกำไรสุทธิก็เริ่มเป็นบวกแล้วด้วย ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยครับ แต่ตัวเลขที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยอาจจะเป็นตัวนี้ครับ กระแสเงินสดอิสระ หรือ free cash flow เพราะมันคือเงินสดจริง ๆ ที่ธุรกิจทำได้ ไม่ใช่ตัวเลขกำไรในกระดาษนะครับ การที่ Palantir มี adjusted free cash flow margin สูงขนาดนี้ มันโชว์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยธุรกิจนี้แข็งแกร่งจริง ๆ นะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าใจอดีตกับปัจจุบันของบริษัทค่อนข้างดีแล้วเนาะ ทีนี้ได้เวลาสวมบทนักพยากรณ์กันหน่อย มามองไปข้างหน้ากันว่าบริษัทนี้มันน่าจะมีมูลค่าเท่าไหร่ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเคลียร์กันก่อนนะครับ การประเมินมูลค่าเนี่ย มันไม่ใช่การฟันธงเป๊ะๆว่าราคาเป้าหมายคือเท่าไหร่ แต่เป้าหมายของมันคือการสร้างช่วงของความเป็นไปได้ขึ้นมา เพื่อเราเข้าใจว่าราคาที่เราเห็นในตลาดทุกวันนี้เนี่ย มันถูกหรือแพงภายใต้สมมติฐานแบบต่างๆ เครื่องมือหลักๆ ที่เขาใช้กันก็คือ DCF หรือการคิดลดกระแสเงินสดนี่แหละครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์เขาจะไม่ได้ทำแค่เคสเดียวนะ เขาจะทำอย่างน้อย 3 สถานการณ์เลย คือกรณีปกติ กรณีดีสุดๆ แล้วก็กรณีแย่สุดๆ โดยการปรับเปลี่ยนสมมุติฐานสำคัญๆอย่างการเติบโตของรายได้ เพื่อให้สุดท้ายเราได้ช่วงของมูลค่าที่เหมาะสมออกมา อีกวิธีที่ทำคู่กันไปก็คือการเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ เราจะดูตัวคูณมูลค่าต่างๆ หรือที่เรียกว่า multiples อย่าง PE หรือ EV/sales เพื่อดูว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันซื้อขายกันที่ราคาสูงกว่าหรือถูกกว่าชาวบ้านเขา แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะ คือการเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมาสังเคราะห์รวมกันให้เป็นภาพอนาคตที่ชัดเจน ทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวัง พิมพ์เขียวของมืออาชีพเนี่ยมันจะบังคับให้เรามอง 2 ด้านเสมอครับ คือการชั่งน้ำหนักกันระหว่างปัจจัยบวก หรือ Catalyst ที่จะมาช่วยดันราคาหุ้นอย่างเช่น แพลตฟอร์ม AI ตัวใหม่ที่ชื่อ AIP ของ Palantir ที่กำลังโตระเบิด กับความเสี่ยงหลักหรือ Key Risk อย่างการแข่งขันที่ดุเดือด หรือการที่ราคาหุ้นมันก็สูงอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะสะท้อนความคาดหวังดีๆไปเยอะแล้วเหมือนกัน และนี่อาจจะเป็นวินัยเหล็กของนักลงทุนมืออาชีพเลยครับ คือการถามตัวเองตั้งแต่แรกเลยว่า ข้อมูลแบบไหนจะทำให้เราเปลี่ยนใจ หรือ what would change my mind? การที่เรากำหนดจุดเปลี่ยนใจไว้ชัดๆ แบบนี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างไม่มีอคติ เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริง ๆ สรุปง่ายๆนะครับ พิมพ์เขียวทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันก็คือกระบวนการกรองข้อมูลนั่นเองครับ จากข้อมูลมหาศาลที่กระจัดกระจาย มาสู่ข้อสรุปที่คมชัด และเอาไปใช้งานได้จริง มันคือการสร้างความมั่นใจที่อยู่บนหลักฐาน ไม่ใช่แค่อารมณ์หรือความรู้สึก และคำถามสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า แล้วกระบวนการลงทุนของเราล่ะ มีจุดบอดตรงไหนซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะการมีระบบที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยให้เราพลาดน้อยลงนะครับ แต่มันคือเข็มทิศที่ดีที่สุดที่จะช่วยนำทางเราในตลาดที่ผันผวนและคาดเดายากแบบนี้ครับ